สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า แอล จี
The Wall ถึงตอนนี้สนุกมากฮะ อดีตบกนิตยสารชื่อดัง Men's Health ครับผมมาหาเงินเพื่อที่จะเอาไปใช้หนี้เพื่อนๆ หลังจากตกงานไปนะฮะรวมทั้งหาเงินไปรักษาคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วย และตอนนี้เขาสะสมอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บาท พอแล้วที่จะใช้หนี้เพื่อนนะฮะแต่ว่าเรายังเหลือบอลอีกสี่ลูกกับสัญญาที่ส่งไปให้คุณมะตูมที่ไม่รู้ว่าคุณมะตูมตัดสินใจอย่างไรพร้อมหรือยังพี่โต้ง
เอาจริงๆนะคือตอนนี้เครียดนะ จากที่มันสนุกมาเรื่อยๆพอมาถึงจุดนี้มันมันเครียดว่ากติกามันคือกติกามันมันต้องโดนเอาออกไปอย่างเงี้ยแต่ก็ภาวนาให้ออกไปน้อยที่สุดก็แล้วกัน
พี่ดูเหมือนว่าจะเข้าใจเรื่องนี้เรื่องกฎเกณฑ์ของโลกทำเรื่องธรรมดาโลกวนจะต้องมีขึ้นมีลงมีได้มีเสียเป็นธรรมดา
อืม
มันทำให้พี่สู้ได้ถึงทุกวันนี้
อืม
แข็งแกร่งอยู่เคียงข้างคุณแม่ได้ถึงทุกวันนี้ สู้ไปด้วยกัน
เพราะแม่ไม่มีใครแล้วไง แม่มีเราคนเดียว ถ้าเราไม่สู้แล้วใครจะอยู่กับแม่
ไปเราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกันนะ
ครับ
เอาล่ะเราไปดูก่อนว่าสัญญาเรียบร้อยแล้วส่งมาเลยฮะ มันอยู่ตรงนี้นะฮะ เราไม่รู้ว่าคุณมะตูมตัดสินใจอะไรลงไป ตอนนี้ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าทุกคน เมื่อเห็นยอดเจ็ดแสนคุณอยากจะภาวนาให้เขาฉีกสัญญาทิ้งเพื่อจะเอาเจ็ดแสนกว่านี้ไปแต่เรายังไม่รู้ว่าบอลสี่ลูกจะทำให้เกิดอะไรขึ้นและลูกแรกไปที่หมายเลข
เจ็ดเลขประจำตัวของเราเอง
หมายเลขเจ็ดเดอะวอลปล่อยบอล
หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ
เอาละครับไปดีฮะไปดีฮะตรงนั้นมีสิบโยมีหนึ่งโยมีสิบโยมีสิบโยแล้ว ว้าวว้าว ไปต่อไปต่อหักไปหนึ่งร้อยตอนนี้ยอดอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่บาท ต่อไปหมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ครับ
ซึ่งเมื่อกี้บอลเขียวให้พี่สองแสนห้า
เอาคืนน้อยๆหน่อยก็แล้วกันเนาะ ขอบคุณล่วงหน้าครับ
เดี๋ยววอจ๋า ลงช่องน้อยๆพร้อมแล้วปล่อยบอล ลงมาทางด้านขวาลงมาตรงกลางตรงนั้นมีหนึ่งบาทอยู่มีสิบบาทมีสองแสนมี หักไปสองแสนฮะตอนนี้ยอดอยู่ที่
เลขเดิมเลย
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่บาท เดอะวอลเอานะหักออกน้อยๆนะอีกสองลูกนะเดอะวอลนะลูกต่อไปหมายเลขเจ็ดครับจุดที่เสี่ยงที่สุดของเกมนี้
เอาไปเป็นค่ายาแม่ได้อีกสักเดือนสองเดือนก็ยังดี ก็ ฝากดูแลแม่ด้วยกับการที่หักเงินให้มันน้อยหน่อยนะครับ
ดูปล่อยบอล ลงมาแล้วฮะ วิ่งไปทางด้านขวา ค้างอยู่ไอ้ มาดี มาดีโอ้ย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 ตรงนั้นมีหนึ่งบาทอยู่มีหนึ่งบาทอยู่ ว้าว
I love you
ว้าว
ขอบคุณมาก
เดอะวอลมีหัวใจเว้ย
โอ้ย
และตอนนี้ยอดเงินอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสามบาท
มองไม่เห็นเลขตอนนี้ โอเค
ลูกสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
ลูกสุดท้ายสู้ไปด้วยกันไหม สู้ไปด้วยกันไหม ส่งเสียงขึ้นมาแล้ว หมายเลขหนึ่งพี่หมายเลขหนึ่ง
สุดท้ายแล้วกับลูกบอลใบสุดท้าย ลูกบอลใบนี้เป็นลูกบอลที่จะชี้ชะตา ว่า สิ่งที่ทำมาทั้งหมดในวันนี้ มีค่ามากพอเท่าไหร่ ที่ผมจะได้เงินกลับบ้านไป ผมหวังว่า The Wall คงจะปราณีผมในบอลลูกสุดท้ายนี้ด้วย ขอบคุณนะครับ
ลูกบอลลูกสุดท้ายที่หมายเลขหนึ่ง ถ้าพร้อมแล้ว The Wall ปล่อยบอลครับ ปล่อยลงมาแล้วฮะ ไหลมาตรงกลางกระเด้งมากลับมาตรงนั้นมีหนึ่งบาทอยู่ตรงนั้นมีหนึ่งบาทอยู่ตรงนั้นมีสิบบาทอยู่ลูก
ขอบคุณครับ
หักไปสองแสนห้ายอดที่พี่โต้งได้รับจาก The Wall ไป ตอนนี้เคาะสุดท้ายอยู่ที่ สามแสนห้าพันสี่ร้อย
โอ้
สี่สิบสามบาท เอาล่ะ บอลลูกสุดท้ายจบไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้มีสัญญาหนึ่งอยู่หนึ่งเล่ม
อืม
สัญญาเล่มนั้นมีมูลค่า แปดหมื่นห้าพันสามร้อยสิบห้า บาท ซึ่งน้อยกว่าเงินที่ THE WALL มอบให้ ภาวนาอย่างเดียว ให้คุณมาตูมฉีกสัญญา ถ้าคุณมาตูมฉีกสัญญา พี่โต้งจะได้รับเงินกลับบ้านทั้งหมด สามแสนห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาท
ครับ
หวังว่าคุณมาตูม จะฉีกสัญญาเพื่อให้พี่โต้งรับเงิน สามแสนกว่าบาทกลับบ้านไป และตอนนี้ขอเชิญ คุณมาตูมครับ เป็นไงบ้างพี่มาตูม บ่นบ่นว่าอึดอัดตั้งแต่ข้อที่สองอะ
ก็ ใช่ครับก็ คือเตรียมตัวคิดว่าเตรียมตัวมาดีนะครับแต่ว่า พอไปเจอ คำถามมันก็ รู้สึกว่าตอบไม่ได้คือวันนี้ตั้งใจจะมาช่วยแต่เหมือนกับไม่ได้ช่วยเลย
คุณคิดว่าคุณตอบไม่ได้เลยเหรอ
คิดว่า มั่นใจแค่ข้อเดียวอะครับ
รู้ไหมคุณตอบถูกกี่ข้อ
ไม่ทราบเลยครับ
สี่ข้อ ไม่ดีเลยที่คุณไม่มั่นใจในรอบ free fall ครับทำได้ไป สี่หมื่นห้าพันสามร้อยสิบห้า บาท จากการตอบถูกสี่ข้อเราให้ข้อละ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับการการันตีในสัญญาฉบับนั้น รวมมูลค่าสัญญาการันตีคือ แปดหมื่นห้าพันสามร้อยสิบห้า บาท นั่นคือตัวเลขในสัญญาการันตีครับ เอาล่ะผมเชื่ออย่างยิ่งว่าคุณมีอะไรที่อยากจะพูดกับพี่ชายคนนี้ที่นำโอกาสดีๆเข้ามาให้กับชีวิตคุณ เชิญครับ
ก็วันนี้ที่มานะครับพี่ผมก็ จริงๆผมอยากมาช่วยแหละผมก็คิดว่าผมเตรียมตัวมาดีประมาณนึงแต่ว่าพอไปอยู่ในห้องนั้นด้วย มันกดดัน แล้วก็คำถามสำหรับผมผมว่ามันยากมากเลยทีเดียว แล้วผม ผมก็คิดว่าผมอาจจะช่วยพี่ได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ คือ เงิน ทั้งตั้งแต่รอบแรกที่เราตอบคำถามได้ไปแล้วก็ เงินการันตี ที่ผม ตอบคำถามถูกอีก ผมก็คิดว่ามันเป็น มันเป็นจำนวนเงินที่ เยอะพอสมควร ที่จะทำให้พี่โต้ง เอาไปเข้าไปช่วยเหลือในครอบครัวพี่โต้งได้นะครับ วันนี้ผมก็เลย ตัดสินใจว่าผม ฉีกสัญญาครับพี่ เพราะผม ผมไม่ค่อยๆมั่นใจในคำตอบเท่าไหร่ ครับ
การตัดสินใจในทุกอย่างของชีวิตมาตูมที่ผ่านมา มาตูมรู้ว่าพี่เคารพการตัดสินใจของมาตูมทุกเรื่อง รวมทั้งเรื่องนี้ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง มาตูมอาจจะไม่มั่นใจว่าตอบถูกมากน้อยแค่ไหนเราไม่มีทางรู้ แต่เมื่อตัดสินใจไปแล้วก็ขอให้สบายใจกับมันไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ พี่ก็ได้พยายามทำให้เพื่อนพี่ได้เห็นแล้วว่าพี่ไม่ได้อยู่นิ่งนอนใจกับการที่จะหาเงินมาคืนเพื่อน พี่ไม่ได้อยู่นิ่งนอนใจกับการที่จะหาเงินมาเป็นค่ายาแม่ พี่ดิ้นรนทุกอย่างทุกทางพี่ไม่เคยคิดหรอกว่าคนอย่างพี่จะต้องมานั่ง ออกรายการเกมโชว์เพื่อเอาเงินรางวัล ไม่เคยอยู่ในหัว แต่วันนี้พี่ต้องทำ เหตุผลเดียวคือพี่มีแม่คนเดียว พี่ไม่ทำไม่ได้ พี่ต้องตัดซึ่งความอายหรืออะไรก็แล้วแต่ในการมาขอเงินคนอื่นเขา แต่เพื่อให้แม่มีชีวิตอยู่ยืนยาวต่อไปได้เพื่อให้แม่ยิ้มได้ทุกวันพี่จำเป็นต้องทำ วันนี้ข้างนอกมันสนุกครับ มันก็เหมือนชีวิตพี่ มีขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุด แล้วก็อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุด พลิกไปพลิกมาตลอดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วันนี้พี่ก็ทำอย่างเต็มที่ กับเงินที่พี่ได้กลับบ้านไป มัน มันคือสามแสนบาทมาตูมสามแสนกับวันนี้
สามแสนห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสามบาท ผู้ชายคนนี้สอนให้เรารู้ว่าชีวิตเราต้องมีหวังอยู่เสมอฮะชีวิตเราต้องสู้อยู่เสมอไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนก็ตามแต่เราต้องสู้ไปข้างหน้าถ้ายังมีชีวิตอยู่คุณต้องสู้ไปและเขาคนนี้เป็นมากกว่าผู้ชายคนหนึ่งเขาคือลูกผู้ชายลูกชายของแม่ที่แสนน่ารักปรบมือให้กับพี่โต้งฮะ
ครับ
นี่คือความประทับใจที่มีที่นี่เท่านั้นกับ The Wall กำแพงพลิกชีวิตพบกันวันและเวลาเดียวกันนี้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดกับ The Wall กำแพงพลิกชีวิต
Thank you แฟนขอบคุณมาก